สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศแจ่มใสมาก มีแดดนะคะ ไปเดินเล่นในป่ากันนะคะ ก่อนที่จะไปตลาดนัดมือสอง ตลาดนัดมือสองที่นี่ของน่าซื้อ เครื่องแก้วเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยสวยงามมากนะคะ ค่ะ นี่ก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักค่ะ ขับรถห้านาทีก็ถึงแล้ว วันนี้ท้องฟ้า สว่าง ไม่มีเมฆมาปิดบังเลยค่ะ วันเสาร์แต่ว่ารถก็ไม่เยอะนะคะ วันนี้นะคะ มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้พอดีว่าแป้งฝุ่นที่นำมาจากเมืองไทยเนี่ยหมดนะคะ แล้วก็ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ ก็ไปหาซื้อแป้งฝุ่น แล้วไม่ไม่มี ก็ไปถามพนักงาน พนักงานบอกว่าอ่าไม่ไม่มีเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาไม่รู้จัก เพราะว่าอ่าเหมือนคนประเทศนี้ไม่ใช้แป้งฝุ่นกันนะคะอ่าเราก็ไม่รู้ว่าที่เขาไม่ใช้เพราะอะไร เพราะว่าอย่างเมืองไทยอากาศร้อนหลังอาบน้ำเนี่ยได้ทาแป้งหน่อยหนึ่งก็จะสบายตัวใช่ไหมคะ ที่นี่เขาอาจจะไม่ใช้เพราะว่าอากาศหนาวหรือเปล่า ไปเดินหามาตั้งหลายที่แล้วก็ไปเดินดูมีแต่ยาสระผม ครีมนวดผม แล้วก็พวกครีมทาผิวแบบนี้เยอะมากค่ะ มีเยอะจริงๆ เพราะว่าหน้าหนาวก็จะผิวแห้งใช่ไหมคะ นี่ก็ไม่ได้ก็เลยไปตลาดมือสองค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ผิดหวัง นี่ไปได้ยาสระผมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ยาสระผมของชวาชคอฟไม่แพงด้วยค่ะ นี่ใช้ดีนะคะ หายากแล้วมาเจอที่เนี่ยดีใจมากเลย แล้วก็นี้อ่านครีมอาบน้ำออร์แกนิกด้วยค่ะ ไม่แพงค่ะ สรรหาของถูก แล้วก็ได้หวีมาหนึ่งอัน อันนี้หวี ยี่สิบโคนค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินที่นี่ ยี่สิบโคนก็เหมือน ยี่สิบบาทบ้านเราอะไรแบบนี้ เราอย่าไปคิดเงินไทย ไม่แพงค่ะ หวีดีด้วย เพราะว่ามาอยู่นี่มีปัญหาคือผมร่วงมาก เดือนแรกไม่เป็นไรค่ะ พอย่างเข้าเดือนที่สอง ปลายปลายเดือนที่สอง ผมร่วง ร่วงหนักมาก เข้าไปหาข้อมูลเป็นเพราะอากาศเขาบอกนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะยาสระผมหรืออะไร เป็นเพราะอากาศ เพราะว่าหนังศีรษะเกิดการขยายตัวอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์แค่นี้นะคะ ใครที่จะมาเที่ยวเมืองนอกให้พกแป้งมานะคะ ไม่รู้ว่า เพื่อนๆท่านอื่นที่มาอยู่นานแล้วอาจจะรู้แหล่งซื้อก็ได้ แต่เหมือนพี่เนี่ยพี่มาเที่ยวพี่ก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปหลายๆที่เพื่อที่จะมองหาแป้งฝุ่นแต่ก็ไม่ได้นะคะ ก็ใครที่คิดมาเที่ยวพกมานะคะ แป้งฝุ่นอย่าคิดมาซื้อข้างหน้า เพราะไม่รู้จะมีหรือเปล่านะคะ ก็ไม่เป็นไร เราก็ค่อยกลับไปเมืองไทยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ใครที่มีแหล่งซื้อนะคะ ใครดูคลิปพี่ก็ช่วยบอกมาด้วยว่าซื้อที่ไหนนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ